นะคะ ถ้ามาให้เราถามนะ เราก็จะถามค่ะ นะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ว่าจะมาลงมาช่วยเรื่องอะไร มาให้ความรู้ในเรื่องอะไร เกี่ยวข้องอะไรกับหน่วยงานนี้ไหม เกี่ยวข้องอะไร มีความรับผิดชอบในตรงนี้ไหม อะไรไหม แบบนี้เนาะ เราก็ต้องสอบถามอยู่นั่นแหละค่ะเนาะ ในส่วนนี้นะคะ วิ่งไปแอบก่อนดีไหม <laughs> ต้องแล่นไปแอบก่อนเด้ ข่อยสิลงหมดแล้ว ตาสั่ง <laughs> มันมีอัน เขาเรียกว่าอะไรเหรอ ชั้นใต้ดินนะ ตาชั่งนะ มีห้องใต้ดินเด้อ ข่อยสิลงไปหลบอยู่หั่นล่ะ <laughs> คือยิ่งใหญ่มากไง เราก็เลยต้องกลัวให้เขาหน่อย เดี๋ยวถ้าว่าไม่กลัว เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราน่ะ หาว่าเราท้าทาย หาว่าเรานู่นนี่นั่นอีก เอาย่านให้เพิ่นแน่จ้า ค่ะ นะ แต่ว่าไอ้ที่แน่ๆ นะ พี่โสพลสวัสดีค่ะ อันที่แน่ๆ นะ ถ้ามาพรุ่งนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ เอาพี่ไปนำ <laughs> พี่สนุจะสิลงไปอยู่นำบ่ <laughs> ถ้ามีการมาของเจ้าหน้าที่พรุ่งนี้นะคะ และเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริง อย่างที่เขาพูดนะ เขาบอกว่าจะมาเต็มสูท จะมาเต็มยศนะ เฮาก็สิต้อนรับขับสู่นะคะ และเราก็จะมองหานะคะ ผู้หญิงที่ไม่ใส่หน้ากากด้วยนะ เราจะมองหาด้วยว่าเขามาด้วยหรือเปล่า เก่งอย่างที่พูดหรือเปล่านะ ที่เคยบอกว่าฉันจะถอดหน้ากากไปเลยในวันนั้นนะคะ อย่างมากพวกแกก็เอาฉันได้แค่เรื่องหมิ่นประมาท เพิ่นว่าเด้ สิถ่าเบิ่ง มื้อสิมาบ่ ค่ะ ใส่ชุดนางรำให้รอ <laughs> ค่ะ พี่นีสวัสดีค่ะ รอต้อนรับค่ะพรุ่งนี้นะคะ มาให้จริงเหอะ ค่ะ พี่หนูนาสวัสดีนะคะ นะ พรุ่งนี้นะ เห็นว่าวันนี้มีการมาสำรวจแล้วนะคะ ในการนะคะ ลงพื้นที่นะคะ ของเจ้าหน้าที่นะ ถ้าสมมุติไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าสมมุติจะไปลงในแปลงนั้นนะ มันมีบันทึกการตรวจยึดไว้แล้วนะ มันมีบันทึกการตรวจ ถึงจะยังไม่มีการปักป้ายนะ มันมีการลงบันทึกเป็นแปลงตรวจยึดไว้แล้วนะ ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อ้อ เข้าไปถ่าย เข้าไปนั่น ได้ติ นะ ใช่ไหม และเรื่องของเรื่องนะคะ มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วด้วยนะ ตอนนี้รอแค่ใครเข้าไปถ่ายรูปเลย ใช่ค่ะพี่ฟ้านะ เนาะ มีการแจ้งความดำเนินคดีรอแค่ไปรับแซบนะตอนนี้รอแค่การไปรับแซบข้อเก่า นะ ระวังเขาจะเอา ของผิดกฎหมายมาใส่บ้านเราอันนี้ ไม่กลัวค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีประวัติเรา คือเราไม่เคยมีอะไรที่ยุ่งเกี่ยวไม่เคยมีประวัติแบบนี้มาก่อนถ้าสมมุติว่า วันนั้นเจ้าหน้าที่ลงมาแล้วมาเจอแบบนั้นก็คือสันนิษฐานได้ว่าเขาเป็นคนเอามาค่ะ นะแล้วมันเคยมีใครบางคนที่บอกว่าจะไป แจ้ง อะไรนะปปส.อะไรให้มาตรวจสอบมาหรือยังกูรอมา3 ปีแล้วเนี่ย กูรอมาพี่แมวสวัสดีค่ะกูรอมา3 ปีแล้วค่ะ บอกว่าที่ไปให้ปปส.ให้อหย่างก็ ตำรวจอหย่างน่ะ มาตรวจสอบนั่นว่ากูค้าลูกอมอะไรนู่นนี่นั่นน่ะ ไปมาหรือยังคะกูถ่าโดนแล้วค่ะ นะ ไอ้ที่ใครที่เคยประกาศไว้น่ะนะไอ้พ่อผมดกปกลายมึง ไปแจ้งไปร้องให้เขามาหรือยัง นะค่ะ ลงบันทึก ค่ะเขามานะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามีการเข้ามีสวัสดี 2,000 ท่านนะคะมีการเข้าไป เอาขี้นะให้มันตรวจ <laughs> ค่ะนะคะไม่ต้องบอกเขารู้น้องเขาเข้าไปเลย จะได้รู้ว่า นะคะเข้ามาก็ต้องแก้ส่งเข้ามาเด้อแก้เสื้อผ้าเข้ามานะค่ะสิมาตรวจค่ะบ่มีหมายน่ะถ้ามีหมายนะก็จะต้องตรวจให้ค่อยค้นตัวก่อนเด้เขาสิเข้ามาเฮือนข่อยนั่น <laughs> นะเราก็ใช้สิทธิ์ของเรานะคะ แม่นบ่นะบ่แม่นได้ว่าถือถุงสะพายกระเป๋าเข้ามาจังสิบ่ได้เด้อจ้าค่ะนะ ในเรื่องนี้นะ นี่ไม่ได้ออกมาดิ้นนะอันนี้ออกมาทวง ออกมาทวงนะคะตอนนี้ไม่ได้ออกมาดิ้นนะอันนี้คือออกมาทวงคำที่ เคยให้ สัจจะไว้กับ FC ของพวกมึงน่ะว่าจะมีการลงมาของเจ้าหน้าที่นะคะในเรื่องของมาตรวจสอบ ที่สามเหลี่ยมทองคำในการไปร้องเรียน นะอันนี้กูมาทวงว่าจะมาไหม นะแม่นบอ แกงหวายตอนลำเนี่ยแกงหวายมีอยู่เมื่อวานนี่แกงหวายนะถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จริงอ่ะเดี๋ยวกูเสิร์ฟแกงหวายกูเสิร์ฟแกงหวายให้เลยนะ ก็กูสิถามพ่อว่ามาอย่างคะ ท่านมาอย่างคะกูสิถามเลยแล้ว นะ มีธุระอย่างคะ มีหมายมีอย่างอยู่บอกคะเข้ามานะคะสิถามแบบนี้ค่ะนะ <laughs> มาแบบบ่ได้มี เขาเรียกว่าอะไร มาแบบไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าหรืออะไรพวกเนี้ย มาอย่างเงี้ยมันต้องมีหมายใช่ไหม เออ นะ เออ ถ้าจะบอกว่ามาให้ความรู้มา บ่เอาแล้วค่ะ ความรู้หนูก็แน่นแล้วค่ะนะ หนูไม่อยากฟังความรู้ค่ะ ตกลงจะมาอะไรคะ จังซี่เลยนะคะ เออ สิถามแบบนี้เลย นี่ไม่ได้ออกมาดิ้นนะ ออกมาทวงเฉยๆ มันมาจริงหรือเปล่า วันนี้มาแล้วนะ เขาบอกว่ามาอะไรอ่ะ มาดูลาดเลาก่อน พรุ่งนี้จะจัดเต็ม พรุ่งนี้มีการลงพื้นที่จัดเต็มนะคะ คนร้องแล้วก็ คน ถ้าสมมุติมาในเรื่องของให้ตรวจพื้นที่ทุกแปลงทุกแปลง มันก็จะต้องมาที่แปลงสามเหลี่ยมทองคำด้วยใช่ไหม คนร้อง ที่ปรึกษา ผู้สังเกตการณ์ กรุณามาด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะ ถ้าสมมุติมีการจะมาตรวจสอบทุกๆแปลงในหมู่บ้าน ผู้ร้อง ที่ปรึกษา ผู้สังเกตการณ์ กองเชียร์ กรุณามาให้พร้อมหน้านะคะ เออ <laughs> นะ กรุณามาให้พร้อมหน้าด้วยนะคะ นะ ถ่าอยู่จ้ะ รอนะคะ <laughs> รอ นะ ไม่ได้ดิ้นนะ มาทวง มาทวงนะ แต่ละเรื่องแม่งมีแต่บอก โอ้ย อ๋อ พูดในไลฟ์สด เออ ว่าจะไปวันนั้น ว่าจะไปวันนี้ งานนี้ให้มานะ ให้มาด้วย เออ คงจะไม่มีการแก้สำนวน อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ คงไม่มีหรอก เขาก็เขียนสำนวนกันก่อนที่จะแจ้งแล้วเรียบร้อยค่ะ ใช่ค่ะ กรุณาเสนอหน้ามาให้ครบถ้วนด้วยนะคะ <laughs> การที่จะเข้ามาให้ความรู้ต้องมีหมายกำหนดการ แจ้งวันเวลาสถานที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ นี่ผู้รู้นะ การที่บอกว่าจะมาให้ความรู้นะ เออ จะมาให้ความรู้ใช่ไหม เขาบอกว่าจะมาให้ความรู้ใช่ไหม ต้องมีหมายกำหนดการแจ้งวันเวลาสถานที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบด้วยนะคะ แม่นบ่ เออ อยากมาแล้วมาคืออะไร นะ อยากมาก็มา มันคืออะไร เออ พี่เอาผู้ร้องครบไหมคะ มันไม่รู้เหมือนกันค่ะ รอดูพรุ่งนี้นะคะ จะมีใครบางคนถอดหน้ากากมาเลยนะคะ เห็นเขาบอกอย่างนั้นนะคะ ค่ะ นะ ที่ปรึกษาก็อย่าลืมมาเด้อนะ ผู้สังเกตการณ์ด้วยนะ นะ กองเชียร์ด้วยนะ เออ มาเลยจ้า นะ มาให้ครบถ้วนนะ พอดีพรุ่งนี้ติดงานกะทันหันจ้ะ อ๋อ ติดว่าความอีสมอ หรือจังใด เออ สับขาหลอกจะไม่ให้เข้าสภ.หรือเปล่าพี่วา15นะ ถ้าสมมุติว่ากลัวว่าเราจะไปขนาดนั้นนะเราก็ไม่ไปสะดอก นะบ่ได้งึดค่ะ นะเดี๋ยวเราก็รู้เองค่ะนะ แม่นบ่ว่าเรื่องมันถึงไหนถึงไหนเดี๋ยวเราก็รู้เองคันเขาบ่อยากให้ไปปานนั้นเขาก็บ่ไปก็ได้ค่ะ บ่สั่นก็บอกกันดีๆก็ได้นะไม่ต้องมาถ่ายทำนะคะ พวกที่สื่อที่ไม่มีอันป้ายแขวนคอนะคะไม่ต้องมานะคะก็บอกกันดีๆก็ได้ค่ะเข้าใจภาษามนุษย์อยู่ค่ะนะไม่ต้องซับขาหลอกขาแหลกดอก นะใช่ไหม ผู้บ่าวโลโลประจำตระกูลมาบอผู้บ่าวโลโลประจำตระกูล <laughs> โลบ่นะ <laughs> ช่างทำไปอัดฟังค่ะนะคะ